ท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ชาสุภัทโท ถือกำเนิดในครอบครัวใหญ่ ในหมู่บ้านทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เมื่อย่างเข้าวัยรุ่น ท่านได้บรรพชาเป็นสมณเณร และเมื่ออายุได้20 ปี ก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนา ในระยะเริ่มแรกของการเป็นพระภิกษุนั้น ท่านอาจารย์ชา สนใจ และใฝ่ใจ ในการศึกษาหาความรู้ด้านปริยัติอยู่มาก ท่านศึกษาทั้งปริยัติธรรม และภาษาบาลี ต่อมา ท่านได้หันมาสนใจในธรรมปฏิบัติ ท่านได้ฝึกปฏิบัติกรรมฐานกับพระอาจารย์ทางด้านนี้หลายองค์ ซึ่งอยู่ทางภาคนี้ ท่านได้ธุดงค์ไปตามที่ต่างๆ ตามแบบของพระป่าผู้สันโดษเป็นเวลาหลายปี นอนในป่าบ้าง ในถ้ำบ้าง หรือตามป่าช้าบ้าง และครั้งหนึ่ง ได้มีโอกาสกราบนมัสการ ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ผู้เป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงทางด้านวิปัสสนาธุระ และได้รับความเคารพนับถือมากที่สุดในยุคนั้น ซึ่งแม้จะเป็นระยะเวลาอันสั้น แต่ท่านก็ได้รับความสว่างทางปัญญาอย่างยิ่ง ในการฟังธรรมะจากท่านพระอาจารย์มั่นในครั้งนั้น หลังจากที่ได้ธุดงค์ไปตามที่ต่างๆและปฏิบัติกรรมฐานมาเป็นเวลาหลายปี ก็ได้มีผู้กราบเรียนนิมนต์ท่านให้พักที่ดงป่าพง ใกล้หมู่บ้านอันเป็นถิ่นกำเนิดของท่าน ในสมัยนั้น ที่ป่าแห่งนี้ ยังไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ เป็นที่ขึ้นชื่อว่า เป็นที่อยู่อาศัยของงูพิษร้าย เสือ และปีศาจ ซึ่งท่านพระอาจารย์เห็นว่า สถานที่เช่นนี้แหละ เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับพระป่า ท่านจึงได้รับนิมนต์พักอยู่ณที่ป่าพงนั้น ต่อมา มีพระสงฆ์ชีและชาวบ้าน พากันมาฟังธรรมเทศนาของท่านพระอาจารย์มากขึ้นมากขึ้นทุกที จึงไม่ช้าณป่าพงแห่งนี้เอง ก็ได้กลายเป็นวัดใหญ่ขึ้น ปัจจุบันนี้ มีสานุศิษย์ของท่านสั่งสอนอบรมธรรมะ แก่ผู้สนใจปฏิบัติอยู่ตามวัดสาขาต่างๆ กว่า 90 แห่ง วัดสาขาเหล่านั้น อยู่ตามภูเขาบ้าง ตามป่าบ้าง ทั่วประเทศไทย และขยายไปถึงประเทศอังกฤษ บรรดาผู้ที่ไปแวะเยี่ยมวัดหนองป่าพง ย่อมจะประทับใจในความสงบสงัด ซึ่งมีอยู่ทั่วบริเวณวัดนั้น และเห็นป้ายติดไว้ที่ทางเข้าว่า โปรดสงบ เรากำลังปฏิบัติกรรมฐาน การปฏิบัติกรรมฐานร่วมกัน มีวันละ2 ครั้ง และบางครั้ง ท่านพระอาจารย์ก็แสดงธรรมเทศนาด้วย การปฏิบัติกรรมฐานนั้นเป็นชีวิตประจำวันทีเดียว พระสงฆ์ ต่างทำงานด้วยตนเอง เย็บ และย้อมสบงจีวรเอง และทำงานที่เกี่ยวเฉพาะตนอย่างอื่นๆ ตลอดจนการรักษากุฏิ เสนาสนะของวัด และปัดกวาดลานวัดให้สะอาดเรียบร้อยอยู่เสมอ พระสงฆ์ที่วัดนี้ มีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายแบบพระป่า ฉันอาหารมื้อเดียว และฉันในบาตร สบงจีวรและเครื่องใช้มีอยู่อย่างจำกัด กุฏิสงฆ์ ตั้งอยู่ห่างๆกันในราวป่า เพื่อให้ปฏิบัติภาวนาได้อย่างสงบ มีทางเดินตามใต้ต้นไม้สำหรับเดินจงกรม ที่นี่ ต้องรักษาระเบียบวินัยเคร่งครัดมาก เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตของพระกรรมฐานที่สันโดษ เรียบง่าย อันเป็นการส่งเสริมการปฏิบัติภาวนาให้เป็นไปด้วยดียิ่งขึ้น และเป็นการรักษาคุณธรรมความดีของหมู่คณะด้วย วิธีการแสดงธรรมของท่านพระอาจารย์ชานั้นง่ายๆแต่ลึกซึ้ง จึงเป็นที่ประทับใจของชาวตะวันตกมาก มีชาวต่างประเทศมาศึกษาและปฏิบัติธรรมกับท่านเป็นจำนวนไม่น้อยมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว จนกระทั่ง ท่านได้สร้างวัดป่านานาชาติขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2518 ใกล้ๆกับวัดหนองป่าพง เพื่อเป็นที่ฝึกปฏิบัติของพระต่างประเทศและชาวต่างประเทศที่สนใจในการมีชีวิตอยู่อย่างพระ และนับจากนั้น ศิษย์ชาวต่างประเทศรุ่นแรกๆก็ได้เริ่มเผยแผ่ธรรมะไปยังประเทศตะวันตก ท่านพระอาจารย์ชาเอง ก็ได้เดินทางไปเผยแพร่ที่ยุโรป สหรัฐอเมริกา และแคนาดา2 ครั้ง และได้จัดตั้งวัดสาขาขึ้น ที่ชิดเฮิร์สต์ซัสเซ็กซ์ประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นวัดสาขาที่เจริญรุ่งเรืองมากสาขาหนึ่ง ท่านพระอาจารย์ชา ได้พยายามอย่างยิ่งที่จะรักษาสภาพการดำรงชีวิตอย่างเรียบง่ายของพระป่าไว้ เพื่อที่จะให้ประชาชนในยุคปัจจุบัน ได้มีโอกาสศึกษาและปฏิบัติธรรม อันจะเป็นทางให้เกิดความฉลาด และเกิดปัญญาในการดำรงชีวิตต่อไป